วันนี้ชาวโคราชไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้อยู่กันยาวๆเลย จากตรงนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับนะฮะใครที่จะมาเดี๋ยวอย่าลืมไปรับแว่นสามมิติด้วย
ค่ะ
นะครับ ลงทะเบียนแล้วรับแว่นสามมิติกัน
ช่วงนี้เราขออนุญาตเข้าสู่พิธีการสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะได้สนุกกับผลงานเพลง แล้วก็พบกับศิลปินชาวโคราชอีกมากมายนะคะ ค่ะท่านประธานได้เดินทางขึ้นมาถึงบนเวทีแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
เรียน ท่านสุดาวัน หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม และรองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ท่านวิจิตรกิจวิรัต รองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านสสนิกรสมกลาง ท่านสสอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล ท่าน วัฒนธรรมจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ พี่ๆศิลปิน พี่น้องสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมนายธนกรศรีสุขใสครับ ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ธรรมเนียมแหล่งท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีการถ่ายทอดผ่านบทเพลง โดยใช้ภาษาถิ่นโคราช ไม่แน่ใจว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่ได้มีโอกาสรับฟังหรือยังค่ะ แต่ว่าตัวดิฉันเองเนี่ยได้มีโอกาสรับฟังแล้วนะคะ ในหลาย ๆ เพลงเนี่ยมีการสอดแทรกแล้วก็เอาภาษาโคราชเนี่ยเอามาขับร้อง แล้วก็ยังมีสถานที่เป็นบทเพลงที่นำเสนอสถานที่สำคัญสำคัญรวมไปถึงประเพณีที่เรามีการจัดกิจกรรมตลอดปีของคนโคราชของเรานะคะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยจะได้ช่วยกันที่จะโปรโมทแล้วก็ช่วยกันรณรงค์นอกจากจะรักษาภาษาถิ่นแล้วเนี่ยยัง ช่วยรณรงค์แล้วก็สนับสนุนในการที่จะให้คนเนี่ยได้รู้ว่าเรามีกิจกรรมอะไร มีประเพณีอะไร มีของดีอะไรที่อยู่ในตัวจังหวัดนครราชสีมาของเรานะคะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นในประเทศเองหรือว่าให้คนต่างประเทศได้มาให้โคราชเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดหมายในการเข้ามาท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ ในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นลูกหลานคนโคราชคนหนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเสนอกิจกรรมดีๆ ที่จะสะท้อนให้ตระหนักถึงความสำคัญในวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่น แล้วรักษาเอาสิ่งที่บรรพบุรุษรักษากันมาให้อนุรักษ์อยู่คู่กับชุมชน แล้วก็จังหวัดของเราสืบเนื่องต่อไปนะคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าโครงการนี้จะเป็นการผลักดัน แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราชาวโคราชนะคะ รวมไปถึงสร้างความตระหนักรู้และความรับรู้ให้กับทุกๆคนในประเทศของเรานะคะ แล้วก็ช่วยกันรักษามรดกวัฒนธรรมนี้ให้สืบทอดต่อไปค่ะ ก็ขณะนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ดิฉันขอเปิดการแสดงคอนเสิร์ตนครเพลงโคราชมรดกโลกณบัดนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ท่านอย่างที่ทราบกันดีก็ไม่ได้มีเวลาว่างตรงกันมากนัก แต่เราก็สามารถรวมตัวกันได้ในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นนะโคราชบ้านเรานะคะ
ครับผมและตอนนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และตอนนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะไปให้สัมภาษณ์นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเวทีนะครับ ขอเชิญเรียนเชิญสื่อได้เลยครับ ตรงหน้าวงโยนะครับ ตรง
จริงๆ ไม่ใช่คนโคราชแต่ว่าได้มีโอกาสมาร่วมโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขดีใจมากๆเลยค่ะ
จริง ๆ ก็โคราช
ขอบคุณพี่ติ๊ก หนูอยู่โคราช
ถึงแม้จะไม่ใช่คนโคราชแต่หัวใจโคราชแล้วเชื่อแบบนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจจะมาเป็นลูกสะใภ้โคราชก็ได้
อุ๊ย
อ้าวจริงเหรอ
นี่คือเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่าง generation สู่ generation
อ๋อ
จากเก่าสู่ใหม่ครับ นี่เป็น The Voice Kids ครับ
อ๋อครับอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเควินสหรัฐนะครับผมหรือเควิน The Voice Season 7 ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะคนนี้ต้องแนะนำ
คนเสื้อเขียวใครครับเนี่ย
ไม่ต้องแล้วครับ เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมโจอาชนัยนะครับ The Voice Season 7 ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเอสชัยณรงค์ครับ The Voice ซีซั่น6นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมปิ๊กชิโร่ The Voice
ซีไหนครับ วิซีไหนครับซี6
ปีมะโรงปีมะโรง
ครับผม
ครับผมครับ
ครับ
พี่ติ๊กกล่าวสักเล็กน้อยค่ะเพลงนี้มัน
กับเพลงนี้ครับ
ใช่พี่ติ๊กไปฝันอะไรถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้
คือ ด้วยความเป็นคนโคราชผมเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกสวนหมากนี่เองนะครับ แล้วก็มันมีความคิดอย่างหนึ่งตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าจะต้องมีโอกาส ถ้าสมมุติว่าแผ่นดินยังไม่ครบนาเนี่ยจะต้องทำอะไรให้ชาวโคราชให้รับรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของภาษาของเราที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยประเทศโคราชของเราในสุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามรวบรวมทุกอย่างเลยทุกแขนงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนโคราชแล้วก็วิถีชีวิตของคนโคราชให้ประกาศให้โลกรู้เพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องของไอ้คำว่าดาดาเนี่ยมันมีมากมายเยอะแยะมากมาย แล้วก็เดี๋ยวพอฟังเพลงที่2เพลงที่3เพลงที่4เพลงที่5จะรับรู้ได้เลยว่าโคราชเนี่ยมันมีความยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ มีอยู่4ประเทศเท่านั้นเองที่ยิ่งใหญ่มากๆก็คือฝรั่งเศส มีประเทศจีน มีประเทศอิตาลีแล้วก็มีประเทศโคราชนี่แหละครับ
โอ้พี่ติ๊กครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมมาโคราชผมต้องมีพาสปอร์ตไหมครับ
โอ้ไม่ต้องครับ
เอาเหรอฮะ
นี่ถ้าบอกว่าเป็นคนโคราชบินไปได้ทั่วโลก
อ๋อเหรอฮะ
หนูชอบอย่างหนึ่งค่ะพี่ติ๊กในมิวสิกวิดีโอพี่ติ๊กคิดได้ยังไงว่าต้องใส่สูทแบบนั้นสีแดงแล้วเดินถึงหน้าปราสาท
อ้าวมันเป็นผ้าไหมของทางสูงเนินเนี่ย
โอ้เดี๋ยว
ผ้าเงี้ยงนางดำอยู่นี่นะผ้าเงี้ยงนางดำนะเอาส่งเสียงไปเลย
ใครอยากได้ก็ไปซื้อบูธนู่นเลยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ขายผืนจักบาทเนาะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีครับท่านนายกครับท่าน รองผู้ว่าครับแล้วก็ท่านสสครับผมอยากจะให้ทุกคนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนี่เป็นคนที่ปิดทองหลังพระจริงๆครับคุณปรัชญาปิ่นแก้วครับเป็นผู้กำกับ พันล้านนะครับเป็นคนสร้างมิวสิกวิดีโอนี้อยู่ไหนก็ไม่ทราบครับ
อยู่ไหนครับตอนนี้
ผมให้ท่านไหนครับผมให้คุณปรัชญาปิ่นแก้ว คนปากช่องครับผมคนปากช่อง
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โคราชดะดาดของดีจริง ๆ ยืนยันแล้วนะคะ
ครับโอเคครับขอจะบอกมือให้ทีมนี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ย้ำอีกทีนะครับแว่นสามมิติไปรับได้นะครับด้านนู้น
เทศกาลที่โคราชเยอะ เทศกาลบ้านเมืองขนบธรรมเนียมประเพณี
โอ้โห
ของแท้ของแท้
พี่ติ๊กครับตอนที่เราร้องเพลงมีคนยังใส่แว่นสามมิติอยู่เลยพี่
ถอดได้นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับเมื่อสักครู่นี้ นักร้องที่เป็นนักร้องนำก็คือวงมหาหิงนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีคิวที่จะแสดงในค่ำคืนวันนี้ในช่วงเวลาที่ประมาณน่าจะ เป็นวงสุดท้ายเพราะฉะนั้นก็เลยขึ้นมาไม่ทันด้วยความที่ผมเป็นหัวหน้าส่วนนะครับก็เลยต้องสวมบททุกบท
ครับ ครับ
ช่วยด้วย ขนาดเนื้ออันไหนที่ไม่ใช่เราก็ยังต้องทำให้ได้ครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับในเมื่อเพลงเพลงนี้มันแสดงให้เห็นนะครับว่าตั้งแต่เดือน
ครับ
1จนถึงเดือน 12 นี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
ว่า โคราชเนี่ย สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดและก็วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่โคราชของเรามีศิลปินแห่งชาติครับปรบมือให้คุณพ่อกำปั่นบ้านแท่นเลยนะ
ขอบคุณครับ ยังเหลือเทศกาลหนึ่ง
เทศกาล
ไม่ขาด
อะไรครับ
อะไรพ่อ
เทศกาลหาส่องหนู
หาอะไรนะ
ยังไงคะพ่อคะ
หาส่องหนู
หาส่งหนูเทศกาลหาส่งหนูเทศกาลเทศนูเทศหนูเทศกาลอะไรก็
หาส่งหนู
โอ้
พี่ติ๊กไปแต่งภาคสองได้เลยครับ
ฮะ
ภาคสอง
โอ้ภาคสองก็มีนี่ยังมีเทศกาลที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้เช่นเทศกาลบูชาดินเนี่ยแล้วก็เทศกาลไอเทศกาลพลิกโลกเนี่ยของขามสแกแสง
ครับ
พ่อรู้ไหม
รู้
มันเป็นยังไงอ่ะ
เทศกาลกินพริก เขาเรียกว่า อำเภอขามสแกแสงนี่มีพริกที่เผ็ดกว่าเขาที่สุด
อ๋อ
แล้วก็ปลูกมากที่สุด
ครับ
ถ้าไม่เชื่อลองให้ท่านผู้ว่าไปกินดูก็ได้
เออ ฮะ
ถ้าไม่ควรออกปาก
ที่นี่ตอนขึ้นต้นน่ะขึ้นต้นเพลงอ่ะพ่อเป็นคนร่ายแบบ
โอ้ โอ
แค่นี้ก็กินขาดแล้ว
ต้องขอขอบคุณนายกหน่อย ขอบคุณบ่อยๆท่านรัฐมนตรี นั่งอยู่ตรงกลางนี่คือท่านรองผู้ว่า เดี๋ยวปีหน้าจะให้ขึ้นเป็นผู้ว่า วันนี้ทุกคนได้มาล้วนแต่เป็นลานยาโมชัยยะชัยโยยาโมออกศึก คนอึกกระทึกมามากมามายผู้หลักผู้ใหญ่เต็มบ้านเต็มเมืองโคราชรุ่นเรืองโคราชรุ่งเรืองอัศจรรย์บ้านเราหนุ่มสาวสาวล้วนแต่มีชื่อเสียงนักร้องนี่ก็มีมากมายหลายท่าน อัศจรรย์กำปั้นจะเล่าเรื่องไอ้ติ๊กชีโร่มันก็เป็นดารา มันเป็นหัวหน้ากันอย่างต่อเนื่อง สุนารีก็อยู่ที่เบื้องหลัง ประเดี๋ยวเดินทางมันใส่เสื้อเหลือง คนหนึ่งมันยังมาเอ้ยไม่ถึง คนหนึ่งยังไม่มาไม่ถึง แต่คนนี้คนหนึ่งมีชื่อเสียง คนอื่นศิลปินระดับชาติ แต่สันติระดับโลกไม่มีเศร้าโศกงานนี้ต้องเสี่ยง ปั้นหลวงพ่อคูณในอย่างคือ ปั้นรูปในหลวงไอ้อย่างคือ กรุณาปรบมือให้ด็อกเตอร์สันติเบิ่มเป็นไร
ขอบคุณมาก
วันที่เขาเอาหลวงพ่อคูณไปฌาปนกิจ
ครับ
รูปปั้นยาว รูปปั้นหลวงพ่อคูณเขาเอาตั้งไว้ที่หน้ารถ คนขอนแก่นว่าหลวงพ่อคูณยังไม่ทันตาย นู่นน่ะนั่งอยู่หน้ารถ จริงๆแล้วเป็นรูปปั้น โอ้ย อย่างคือเลย
ครับ
เขาปั้นอย่างดีเลย
ฝีมือของด็อกเตอร์สันติ เขาดังระดับโลก ไม่ใช่ดังในระดับประเทศนะ ฝรั่งอเมริกา นิโกร อัฟกานิสถาน ยูเครน เขารู้จักสันติหมด
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ก็ขอบคุณทั้งทีมเลยนะครับ ทีมนี้นะครับ นี่คือทีมเทศกาลบานเบอะนะครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้คุยกับพี่ติ๊กฮีโร่บอกว่าบางท่านเพิ่งไปแลกแว่นมา
สีคิ้วนะไม่ใช่สีฟัน สีคิ้วนั้นมีลำตะคองของดี ภาพเขียนตั้ง 4,000 ปี เก่าวัดกันงามเขายายเทียม วัดโนนสูงหลวงพ่อโต งึด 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 งึดหลายแท้ งึด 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 งึดหลายแท้ เมื่อจะมาสูงเนินเรารอดมาไว้ละนอนพระบาทหินตั้ง เห็นบ่ได้บ้างแปลกแปลกภาษาแขกของโบราณ รถไฟสูงเนินนั่นคือตำนานเรื่องเล่าขานวัดป่าภูผาสูง งึด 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 งึดหลายแท้ งึด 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 งึดหลายแท้ อำเภอเมืองรุ่งเรืองสุขีกำแพงสีทิศคือประตูชุมพล มุ่งตาโลชอบมาทุกคน มายนปราสาทหินพนมวันสวนสัตว์โคราชไปกันวัดป่าสารวันวัดพระนารายณ์ งึดงึดงึด งึดงึดงึดหลายแท้ งึด งึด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  งึด งึดงึดหลายแท้ อำเภอเมืองรุ่งเรืองสุขีกำแพงสีทิศคือประตูชุมพล บุงตะลัวชอบมาทุกคน มายนปราสาทหินพนมวันสวนสัตว์โคราชไปกันวัดป่าสารวันวัดพระนารายณ์ ทะเลสอมีหมอเพลงเจ๋งแตงโมโตเด้งโคนมพันดี วัดสามโบสถ์หลวงพ่อแก่นจันทร์ช่วยกันต้มขี่กระทา เรือสินเทา เลิกค่าสวนสง่าน้องปู งึด งึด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  งึด งึดงึดหลายแท้ งึด งึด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  งึด งึดงึดหลายแท้ เกียรติก็คือจักราชพลาดไม่ได้คือมาท่าช้าง มีทั้งช้างมีทั้งไก่ย่างช้างสิงาต้องมาดูให้ได้ มาดูไม่กลายเป็นหิน วัดใต้น้ำสะพานเราประจำถิ่น อยากที่กินต้องมาลองแพ้ ของแท้คือลำชะมวง งึด งึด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  งึด งึดงึดหลายแท้ งึด งึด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  งึด งึดงึดหลายแท้ ก็คือจักราช พระไม่ได้ที่มาท่าช้างช้างสิงาต้องมาดูให้ได้ มันไม่กลายเป็นหิน ของแท้ประจำถิ่น อยากจะกินก็มาลงแพ้ ของแท้คือลำชะมวง งึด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  งึด งึดงึดหลายแท้ งึด งึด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  งึด งึดงึดหลายแท้ โตเดโกโกเฟสตาฟอ มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โคราชบ้านฉันคือที่โอภาดอกเด อีนางเอ๋ย ไอ้นายเอ๋ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เป็นจังไหนจ้า
จ้าเมื่อย